ส่งงานอีกหนึ่งชุดครับผม4 มิลหัวพอก40 เซนนะครับ นี่ครับ นี่หัวธรรมดา6 ลูกนะครับลายย่อย4 มิลหัวพอก35 เซนนะครับ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ นี่อันนี้ชุดต่อไปครับผม ยิงหนู กับยิงปลาครับผม ขอบคุณครับ